สวัสดีพี่ๆอีกครั้งนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับ sale Best เฮ้ เหมือนเดิมนะครับเฮอีกแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับส่งมอบ The Series นะครับ อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับ ผ่านมาแล้ว สี่ อี พี นะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูนะครับ เดี๋ยวเบสขออธิบายคร่าวๆก่อนเลยนะครับ ว่าส่งมอบ The Series ของเบสคือคอนเทนต์อะไรนะครับคอนเทนต์เกี่ยวกับลูกค้านะครับ การแต่งรถนะครับ และเหตุผลในการตัดสินใจซื้อนะครับ ก็คือว่าใครเนี่ยมีเหตุผลอะไรหรือใครต้องการตกแต่ง หรือใครอยากรู้ราคาต้นทุนเกี่ยวกับของตกแต่งเนี่ยคุณพี่จะได้รู้ใน อี พี นี้ อี พี เดียวเลยนะครับ อย่างเช่นช่วงแรกนะครับจะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับตัวรถที่ลูกค้าเบสตกแต่งนะครับว่าติดตั้งอะไรบ้างราคาประมาณเท่าไหร่และออกมาสวยแบบไหนนะครับส่วนช่วงที่สองนะครับเป็นการสัมภาษณ์เนอะกับว่าลูกค้าครับเจอกันได้อย่างไรใช้เหตุผลอะไรในการตัดสินใจเลือกซื้อเป็น Pajero Sport นะครับส่วนช่วงสุดท้ายนะครับจะเป็นการเบสมาจะเล่าเรื่องให้ฟังนะครับว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ระหว่างเบสกับลูกค้าเนี่ยเรามาเจอกันได้ยังไงนะครับแล้วก็ทำไมถึงมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆหรือเปล่าเอามาแชร์กันนะครับเผื่อเป็นเหตุการณ์ dark ๆหรือเหตุการณ์ดีๆแล้วก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับอ่ะอย่างนั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับวันนี้นะครับเป็นคิวของพี่นุนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพี่นุเนี่ยเขาบอกเบสว่าเอ้ยซื้อรถทั้งทีอ่ะพี่ใช้ทีห้าปีเจ็ดปี ซื้อครั้งทีเอาให้คุ้มเอาให้แบบ มั่นใจนะครับเราไปดูกันนะครับว่าปาเจโร่ของเบสอะตอบโจทย์พี่นุยังไงครับไปดูกันดีกว่าครับไป
เอาละครับเรามาอยู่กับรถสุดหล่อสีขาวคันงามคันนี้นะครับเป็นรถของพี่นุเองนะครับบอกเลยนะครับว่าคันนี้นะครับตกแต่งอะไรบ้างนะครับคันนี้ตกแต่งเป็นชุด Ultimate อีกแล้วนะครับอย่างแรกที่เบสพาไปดูกันนะครับก็คือสเกิร์ตนะครับด้านบนนะครับจะเป็นโลโก้สปอร์ตนะครับอันนี้พี่นุเลือกเป็นสีโครเมียมนะครับให้ดูความเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะหรูมีระดับนะครับอ่าแล้วเราไปดูครับด้านข้างกันนะครับตรงนี้นะครับเป็นมือจับ Kevlar นะครับตรงนี้เป็นมือจับ Kevlar นะครับเปิดเข้าไปข้างในนะครับตรงนี้จะมี scuff plate แอล อี ดี ให้นะครับตัวนี้ก็จะมีมาให้ครบเลยนะครับ scuff plate แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเหมือนต้นคลิปที่เราเห็นไปนะครับเดี๋ยวเบสปิดประตูเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่ามีส่วนไหนอีกนะครับที่ตกแต่งคันนี้ของพี่นุกันนะครับดูจากไกลๆอันนี้นะครับเราจะเห็นมีกันสาดแท้อีกนะครับกันสาดแท้เนี่ยราคาลืมแจ้งเลย หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับส่วนมือจับ Kevlar นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเรามาดูด้านท้ายกันนะครับของตัวนี้นะครับที่เราเห็นนะครับก็คือสเกิร์ตด้านท้ายนะครับอันนี้ก็จะอยู่ในชุดของ Ultimate Plus นะครับทั้งหมดนี้นะครับของที่พี่นุตกแต่งไปนะครับราคาทั้งสิ้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น มื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับว่าเป็นของแท้จากศูนย์ทั้งหมดนะครับ คราวนี้นะครับเราไปดูเหตุผลของพี่นุกันดีกว่านะครับว่าตอนแรกมองอีกค่ายอีกยี่ห้อหนึ่งไว้ครับ และทำไมสุดท้ายถึงตัดสินใจเป็น Pajero Sport คันนี้คันงามครับผม
นะครับวันนี้เราอยู่กับพี่นุนะครับที่อ่าเป็นเจ้าของรถคันนี้เนาะเดี๋ยววันนี้เรามาสัมภาษณ์พี่นุกันนะครับว่ามาจากไหนนะครับแล้วก็มีเหตุผลอะไรที่ตัดสินใจเลือกซื้อปาเจโร่คันนี้นะครับอ่ะพี่นุสวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่นุเนาะพี่นุครับวันนี้เบสขอสามคำถามง่ายๆเหมือนเดิมนะพี่เนาะ
สวัสดีครับเลย ได้ไม่มี
พี่นุมาจากจังหวัดไหนกันครับ
เป็นคนจังหวัดมหาสารคามนะครับครับคือทำงาน
อ๋อครับ อ่ะ
อ่าที่อยู่ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรานะครับ
ใช่บางปะกงนี่เอง
อ่าโอ้แล้วก็เดินไปทางโซเชียล
ครับ ใช่
ตอนแรกอ่ะเอาตรงๆเดี๋ยวผมผมเกริ่นให้ก็คือพี่นุเนี่ยความจริงอ่ะใจใจเอียงเลยนะครับหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปค่าย F แต่ว่าด้วยความที่ว่าหาข้อมูลพอหาข้อมูลเนี่ยว่ามันมีรุ่นไหนที่สมรรถนะ
จริง อืม อืม
อ่าคุ้มค่าคุ้มราคาก็มาเจอเบสพอมาเจอเบสเนี่ยก็เลยคุยเรื่องพวกข้อเสนอกันแต่คราวเนี้ยอ่ะสุดท้ายเนี่ยเห็นที่พี่นุบอกเบสว่า
อืม
final จริงๆเนี่ยที่ตัดสินใจเนี่ยเห็นบอกว่าเกี่ยวกับการ warranty การหลังการขายแบบนั้นมันคืออะไรครับพี่
ถูกครับ ก็คือหนึ่งนะครับในเราจะใช้ รถอยู่กับเราเนี่ยอยู่ไม่ต่ำกว่าเจ็ดถึงสิบปีอยู่แล้ว
อืมใช่ครับเครื่องยนต์ดีเซล
อ่า แล้วทีนี้เราอยากได้รถหนึ่งคันที่สามารถ เราใช้ไป พร้อม warranty หลังการขายว่าเออเราขับไปอย่างมั่นคงแล้วเนี่ย
ครับ
ในการที่ไม่มีปัญหาในเรื่องที่ว่าแบบเอ๊ะ
อ่า จุกจิก
ขับไป
พัง <laughs> ครับ
อ่ามีปัญหาหรือไหมขึ้นยานแม่มั่งไหมอย่างเงี้ย
ครับอ่า
อ่าโอเคแล้วตัวนี้เขาตอบโจทย์ว่าอ่าโอเคมีปัญหาคือเข้า เข้าได้เลยเคลมให้เลยอย่างเงี้ยก็อืมตอบโจทย์ดีตัวเนี้ย
ครับ อืม อ๋อนะครับก็
ใช่
เหมือนแบบว่าพี่นุชตัดสินใจเลือกเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับสมรรถนะนะครับแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคานะครับเสร็จแล้วก็ตอบโจทย์เรื่องแบบการ warranty ห้าปีเนี่ยพี่นุบอกว่าคันนี้อย่างน้อยอ่ะพี่เองอ่ะใช้เกินห้าปีอยู่แล้ว
ใช่ ถูก
ถ้ามันจะใช้ เจ็ดถึงแปด ปีเนี่ยขอแบบสบายใจสบายใจไม่ต้องมาห่วงว่า
ครับ
ใช้ไปแล้วพาคุณพ่อคุณแม่ไปเสร็จแล้วจะไปพาเขาไปขึ้นยานแม่
ครับ
ลำบากเราอีกในอนาคตเนอะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ดีนะครับว่าที่พี่นุวันนี้เนาะตัดสินใจเลือกเป็นปาเจโร่กันนะครับส่วนพี่ๆท่านไหนนะครับที่มองอยู่นะครับและยังคิดหาเหตุผลไม่ออกเนอะลองใช้เหตุผลของพี่นุนะครับเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับในการตัดสินใจเลือกซื้อนะส่วนวันนี้พี่นุและเบสขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บาก
เป็นอย่างไรบ้างครับดูคลิปนี้จบแล้วนะครับเห็นไหมครับว่าสิ่งที่พี่นุต้องการจริงๆเนี่ยคือราคาที่มันสมเหตุสมผลนะครับและนอกจากนั้นน่ะบางทีจุดจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละรุ่นมันแตกต่างกันอยู่แล้วใช่ไหมครับบางทีตอนนั้นเนี่ยใจพี่นุอ่ะเอ็นเอียงไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะ แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่ได้คุยกันนะแต่เหตุผลที่ตัดสินใจนะครับเป็น Pajero Sport เพราะว่าเขามองว่าศูนย์บริการนะครับคุณภาพรับประกันห้าปี เปลี่ยนของเหลวให้อีกทุกอย่างภายใน ห้า ปีเนี้ยพี่นุไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลย และสามารถเข้าสู่ในทั่วประเทศ คราวนี้เพราะมองว่ารถเราใช้ไป ห้า ปี เจ็ด ปี โอกาสที่จะพังอ่ะมันมีน้อยอยู่แล้ว เพราะ defect จากการที่ว่าพี่นุไปศึกษาข้อมูลมา มันแทบจะไม่มีเลย ซึ่งทำให้พี่นุอ่ะถึงไม่เคยใช้มิตซูมาก่อน ก็ยังเกิดความมั่นใจอยู่ว่าเนี่ยถ้าออกแบรนด์นี้ไปเนี่ยภายใน ห้า ปี เจ็ด ปีเนี่ยเราไม่ต้องห่วงเรื่องอะไหล่เรื่องการซ่อมเรื่องการทนุถนอมอะไรเลย สามารถใช้งานได้ปกติเหมือนรถทั่วไป ก็ทำให้พี่นุตัดสินใจว่าโอเค อาโฉมอาจจะไม่โดนใจเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าออปชันมันได้ ราคามันได้ และคุณภาพมันได้ ก็เลยตัดสินใจเลือกซื้อเป็น Pajero Sport สองพันยี่สิบ คันขาวคันนี้เลยนะครับ ก็เห็นไหมครับว่าเหตุผลจริงๆเนี่ยความจริงเราอาจจะชอบอันนี้ แต่สุดท้ายแล้วเราต้องเลือกอันนี้ เพราะว่าอะไร มันมีองค์ประกอบปัจจัยหลายอย่าง เหมือนที่เบสบอกครับว่ารถอ่ะมันไม่มีดีที่สุดอยู่แล้ว มันมีแค่ว่าเหมาะกับเราที่สุดเท่านั้นเอง เราก็เลือกรุ่นที่เหมาะกับเรานะครับ ความจริงอ่ะเลือกรุ่นไหนมันก็ไม่ผิดไม่แปลกอะไรหรอกนะครับ แต่ว่าเหตุผลของพี่นุ๊กก็คือเหตุผลว่าต้องการ warranty ความมั่นใจในตัวสินค้าก็เลยตัดสินใจเลือกเป็น Pajero Sport สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับ ส่วนเบสกับพี่นุ๊กเจอกันได้ยังไงก็เหมือนที่ในคลิปเบื้องต้นเมื่อกี้นะก็คืออ่าเนื่องจากดูรุ่นนี้แล้วแล้วก็หาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับพูดตรงๆเลยนะพี่นุ้เจอเบสได้เพราะว่าเกี่ยวกับสเปคของ Pajero Sport ตามคลิปต่างๆที่เบสเคยรีวิวย่อยไว้นะครับว่าเอ้ยพี่ครับรถมันทำอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้พี่นุ้เลยเห็นคุณค่าของรถครับเห็นความสามารถของรถที่แท้จริงความจริงอ่ะอาจจะไม่คิดจะไปดูโชว์รูมด้วยซ้ำแต่พอเห็นสเปคเอ้ามันทำอย่างนี้ได้มันทำอย่างนี้ได้เอ้ยมันคุ้มค่าคุ้มราคาก็เลยตัดสินใจเลือกเบสให้ดูแลและบริการพี่นุนะครับก็วันนี้นะครับผิดพลาดประการไหนนะครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อพี่ๆไม่มากก็น้อยนะครับส่วนคลิปหน้านะครับบอกเลยนะครับ สี่คลิปห้าคลิปที่ผ่านมาเราจะเจอกับลูกค้าที่ว่ามีความประทับใจในรุ่นรถเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับสเปคเกี่ยวกับรถยนต์แต่บอกเลยนะครับคลิปหน้านะครับลูกค้าประทับใจใน ผมครับผมบอกเลยครับลูกค้าประทับใจในตัวผมมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกัน intro กัน end credit กันท้ายคลิปนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับคลิปหน้านะครับเบสถึงได้โมขนาดนี้นะส่วนคลิปนี้ครับวันนี้เบสขอตัวไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับส่วนวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายคลิปหน้าผมหล่อมากบอกเลยครับ
ครับ
ก็เลยปิดทีวีไปนั่งฟังเบสนะคะ
ไปละครดูเพื่อฟังเบสเลยใช่ไหมครับ
อ่า ค่ะติดละครโดนใจก็เลยไปฟังเบสเลยก็บอกอืมคนนี้เขา
ครับ ครับ
present เข้าใจดีนะพอจะไปแล้วเบสก็บอกชื่อแม่ก็เลยบอกกับลูกชายว่าอืมซื้อกับเบสดีกว่าเขาพูดชัดเจนแล้วก็เป็นหนุ่มไฟแรงนะ
ครับ อ๋อครับ
ซื้อเขาน่าจะไม่ผิดหวัง